คราวนี้เรามาดูเรื่องการคำนวณมาตราส่วนหน่อย การคำนวณมาตราส่วนนะคะ เอออย่างนี้บอกมาตราส่วนยังไม่จบเรื่องแผนที่อ่ามาตราส่วนเนี่ยคืออัตราที่ย่อของจริงอะค่ะนะคะ เออย่อของจริงลงบนแผนที่ลงบนกระดาษนึกภาพดิเราย่อแบบสถานที่ต่างๆในแบบในชีวิตจริงอะลงบนแผนที่กระดาษแผ่นเดียวนะคะ ซึ่งมาตราส่วนเนี่ยสามารถแบ่งได้สามแบบ ก็คือมาตราส่วนคำพูด มาตราแบบมาตราส่วนแบบสัดส่วน แล้วก็มาตราส่วนแบบเส้น แต่สิ่งที่ mass แล้วก็ออกข้อสอบบ่อยที่สุดคือมาตราส่วนแบบ สัดส่วนหรือมาตราส่วนแบบเศษส่วนนั่นเอง อันนี้น้องคุ้นชินแน่นอนนะคะ เออมาดูส่วนในการคำนวณ ก็คือมาตราส่วนจะเท่ากับระยะทางบนแผนที่หารด้วยระยะทางจริงบนพื้นผิวโลก เนาะ เออ สูตรคือมีแค่นี้เลย สูตรกันเหนียวคือมีแค่นี้ มาตราส่วนเท่ากับระยะทางแผนที่เท่ากับหารด้วยระยะทางจริงบนพื้นผิวโลก เอาแค่นี้พอ เข้าสมองก็มีแค่โอเคมาตราส่วนเท่ากับระยะทางแผนที่หารด้วยระยะทางจริง เอาแค่เนี้ยห้องสอบพอนะคะ หน่วยที่ต้องรู้ก็คือหนึ่งร้อยเซนจะเท่ากับหนึ่งเมตรหนึ่งแสนเซนจะเท่ากับหนึ่งกิโลเมตร ถ้าหนูจำไม่ได้กูจำไม่ได้ไปถึงห้องสอบนะทดพวกนี้ลงกระดาษ something ข้อสอบก่อนเลยอะให้น้องแบบพอจำได้ เพราะส่วนนี้เป็นส่วนในการคำนวณและใช้ออกข้อสอบบ่อยมาก มาตราส่วนออกข้อสอบบ่อยจริงนะคะอ่ะมาลองดูโจทย์กัน อย่างโจทย์ที่พี่บอกคือนะคะอ่ะถ้า จากบ้านนะคะ ไปสถาบันกวดวิชา ไปสถาบันกวดวิชา Lawspace ค่ะ อืม เนาะ เออ นะคะ เออ ถ้าจากบ้านไปสถาบันกวดวิชา Lawspace เนี่ย เป็นแปดเซนติเมตรค่ะ แปดเซนติเมตรนะคะ ซึ่ง เนาะ ใช้มาตราส่วน นะคะ เออ หนึ่งต่อห้าหมื่น หนึ่งต่อห้าหมื่นค่ะ ถามว่า ถามว่านะคะ จะมีระยะทาง จริงกี่กิโลเมตรคะ นี่คือโจทย์ค่ะ อืม คือถ้าจากบ้าน จากบ้านเนี่ยไปสถาบันกวดวิชา Lawspace นะคะ เป็นแปดเซนติเมตรในแผนที่ ถามว่า แล้วแบบเราใช้มาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่นด้วย ถามว่าจะมีระยะทางจริงกี่กิโลเมตร นี่คือโจทย์ค่ะ อืม ซึ่งไม่ยากเลย เราก็มาแทนค่า ใช้โจทย์ ใช้สูตรดู อันดับแรกเราทดสูตรก่อนเลย ถูกไหม เออ มาตราส่วน อ่ะ พี่ขอ ขอใช้ตัวย่อ มตส คือมาตราส่วนเท่ากับ อ่า บนแผนที่หารด้วยระยะทางจริง ถูกไหม เออ นี่คือสิ่งที่พี่เอาห้องสอบแค่นี้แหละ มตส มาตราส่วนเท่ากับแผนที่ระยะทางบนแผนที่หารด้วยระยะทางบนระยะทางจริงอะค่ะ อืม นะคะ ถ้าโจทย์ไหนมีก็แทนค่าไปเนาะ อย่างกรณีนี้เนี่ยค่ะ มาตราส่วนเขาบอกว่าหนึ่งต่อห้าหมื่นใช่ไหม อ่ะ ก็ทดลงไป เท่ากับนะคะ เขาบอกว่า อย่างที่บอกบ้านห่างกับสถาบันกวดวิชาเนี่ยแปดเซนใช่ไหม เราก็เอาแปดลงมาเลยแปดเซนนะคะ เออ ส่วนระยะทางจริงเราไม่รู้นี่นะก็ x ไว้ก่อน x ไว้ก่อน โอเคนะ ได้ step แรกมาแล้ว step ต่อมานะคะเออ step ต่อมาเนี่ยนะคะเราก็จะมาหากันเนาะเออเนาะแล้วก็มีการย้ายข้างนะคะเปลี่ยนฐานเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนดังนั้น x จะอยู่ฝั่งนี้นะคะแล้วก็เอาแปดคูณห้าหมื่นค่ะ อืม เราก็จะได้ประมวลเราเราเราจะได้ออกมานะคะประมาณสี่แสนได้อืม เมื่อได้สี่แสนเซนออกมาอย่างที่บอกว่าโจทย์ถามกิโลก็ต้องแปลงหน่วยกันสักหน่อยถูกไหมแปลงหน่วยอ่ะแปลง เราก็จะเอาสี่แสนนะคะสี่แสนหารด้วยนะคะหนึ่งแสนถูกไหม อืม ดังนั้นเมื่อคิดมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยปึ๊บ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 ตัดการเหลือ นะคะคำตอบนะคะระยะทางจริงจะเท่ากับสี่กิโลเมตรค่ะ อืม ระยะทางจริงจะเท่ากับสี่กิโลเมตรนั่นเองเห็นไหมได้แล้วนะคะเออแค่นี้เองนะสิ่งสำคัญคือน้องต้องอ่านโจทย์ดีๆว่าโจทย์ถามนะคะเป็นกิโลหรือเป็นเซนเราว่าแค่ต้องแปลงหน่วยให้ถูกอันดับสองคือแทนค่าให้ถูกนะคะเออเนาะจำโจจำสูตรให้ได้มาตราส่วนเท่ากับแผนที่หารด้วยระยะทางจริง แค่นั้นเองนะคะแล้วก็แปลงหน่วยตามที่โจทย์ต้องการได้แล้ว ได้แล้วค่ะเออ พอไหวเนาะนะคะเอออาจจะให้เวลาจดนิดนึงอ่ะมาดูนี้แป๊บนึงก่อนเขาบอกว่า ยิ่งตัวเลขมาตราส่วนนะคะยิ่งเยอะความละเอียดจะยิ่งน้อยนะคะเออเช่นหนึ่งต่อห้าแสนเนี่ยโอ้โหแปลว่าความละเอียดมันยิ่งน้อยมากๆเลยแต่แต่ถ้าหนึ่งต่อห้าร้อยเนี่ยโอ้โหชัดตาแตกนะคะความละเอียดจะเยอะเลย เห็นไหมมันแตกต่างกันนะถ้าตัวเลขยิ่งเยอะความละเอียดจะน้อยถ้าตัวเลขน้อยนะคะรายละเอียดจะเยอะเนี่ยคือความแตกต่างค่ะของมาตราส่วน อืม